ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
โอเคค่ะ ตามนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมคะก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ มาถึงเรื่องตัวเองดีกว่า จริงๆอยากมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน หนูไม่คิดว่าหนูอ่ะจะเป็น
เป็นอะไร
ริซซี่
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ริซซี่ดวง
อ๋อ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำนาน
พี่ มันใช้คำน่ารักไง ริซซี่รูทเวลของเราอ่ะ
เออเข้าห้องน้ำนานใช่ไหม
คือหลายสาเหตุตอนแรกงงไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ทีนี้เล่าให้ฟังก่อนผู้อะตอนแรกที่เป็นนะมี3อาการเลยคือ ตกใจเฮ้ย
อืม
เป็นเหรอเฮ้ยอายุ40ทำไมเป็นอ่ะแล้วก็กลัวเพราะว่าไปเห็นข้อมูลมาเยอะเวลาเราเห็นเมื่อก่อนอ่ะคนเล่าให้ฟังกันเนาะคนแก่
อืม อืม
ค่ะ
เวลาแบบเป็นเยอะๆแล้วมันแบบ มันเข้าใจป่ะแล้วต้องไปผ่าตัดแล้วต้องแบบเวลานั่งก็ต้องใช้ไอ้ที่เบาะรองนั่งอะไร
ออกมาข้างนอก เออ นั่งไม่ได้
โอ้โหจินตนาการ
เออใช่ใช่คนเป็นริดสีดวงต้องมีเบาะใช่ใช่เคยเห็นตอนเด็ก
พี่ ใช่ แล้วเราก็เห็นคนแก่รอบตัวเราที่เป็นแล้วเราก็เฮ้ยทำไมมาเกิดกับเราอ่ะแล้วอาการที่3ที่หนูรู้สึกเลยนะคืออะไรวะอาย
อืม
หนูจะไปปรึกษาใครพี่พีเคหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะวัฒนธรรมคนไทยถ้าพูดถึงริดสีดวงจะเป็นเรื่องที่คนอายและไม่กล้าพูดกัน
ใช่แล้วหนูก็อายหนูไม่รู้จะปรึกษาใครแต่ที่หนูมาเล่าให้ฟังตอนนี้หนูบอกก่อนนะว่าหนูเป็นแบบว่าเริ่มต้น
อืม
คนเริ่มต้นเพราะไม่คิดจะเป็นเพราะว่าเป็นคนชอบนั่งห้องน้ำนาน
นั่งไปเล่นโทรศัพท์มือถือไปอย่างเงี้ยแหละ
นั่งนานแล้วเป็นคนเข้าห้องน้ำบ่อยเพราะว่าเป็น
อืม
ค่ะ
คนชอบกินแบบผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนแบบว่าจุดๆบ่อยเราก็คิดว่ามันเป็นข้อดีนะทุกคนนึกว่าคนเป็นลิซี่เป็นเฉพาะคนท้องผูก
ค่ะ
นี่เราเข้าห้องน้ำบ่อยขับถ่ายดีเป็นเหรอก็งงทีนี้ก็ คือจะเล่ายังไงดีคือชมพู่ตอนที่รู้สึกแรกๆก็แบบทำไมอึแล้วแบบ
อืม
แป๊บๆเอ๊ะเจ็บ
อืม
เจ็บเจ็บ
หรือเรานั่งนานอ่ะพอเป็นอย่างเงี้ยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เราก็ ทำความสะอาดอะเนาะแล้วเราก็แบบ <laughs> วิ มันมีเม็ดอะไรอ่ะ
อืม
ผู้เชื่อเลยนะคนที่ดูอยู่ทางบ้านแต่สมมติมีคนนั่งอยู่10คนนะ8คนอ่ะเคยเป็นแล้วมันจะเป็นภาวะไม่กล้าพูดแล้วมันจะเป็นภาวะเป็นหายหายมันไม่ได้เป็นแล้วแบบออกมาแบบเป็นแบบน่ากลัวแต่มัน
แต่ไม่กล้าพูด
เออ
มาเอ้า เป็นอ่ะแล้วปั๊บมันก็หายไปแล้วมันก็เป็นอีกอย่างเงี้ยแล้วก็กังวลมากเพราะเราอะกลัวจะ แบบใหญ่โตอ่ะ
อืม
เออ
ทีนี้โชคดีมาก กำลังกังวลอยู่ไม่กล้าปรึกษาใครไปอยู่ในรายการหนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้เราก็เลยแอบปรึกษาหนูเป็นอยู่อ่ะมันเกิดจากอะไรอะคะเขาเลยถามว่าท้องผูกเปล่าไม่ผูกแต่หนูถ่ายบ่อยดีแล้วนะถ่ายบ่อยอะแต่ว่ามันทำให้การใช้งานตรงรูทเวลของเรามันหนัก
อืม อืม
เขาเรียกว่ามันแบบเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเวลาเราเบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปรวมกองกันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เป็นได้
แตกแตก เป็น
อืม
แล้วก็โชคดีอีกในรายการนั้นน่ะมี
แผล
สินค้าตัวนี้
อืม
มาพูดถึงพอดีเนี้ยค่ะตัวนี้เลยค่ะก็คือริชชี่พิมพยา
ดียังไงริชชี่พิมพยาเนี่ย
ก็เขาพูดถึงแบบว่าเนี่ยมันช่วยเรื่องที่หนูเป็นอ่ะหนูก็เลยหลังจบรายการก่อนยังไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะจบรายการบอกหนูเป็นอยู่เดี๋ยวหนูขอไปลองได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็เอาไปลองเพราะว่าเรากังวลจริงๆแล้วชอบตรงมันเป็นธรรมชาติอะไรที่เป็นสารเคมีอ่ะผู้ไม่เอาอยู่แล้ว
ก็คือเป็นสมุนไพร
ในนี้คือสมุนไพรธรรมชาติเลยมีมะขามป้อม
คนเลิศ
อืม
มะขามแขกอันนี้ช่วยเรื่องระบายอยู่แล้วคนรู้อยู่ใครท้องผูกก็ช่วยตัวนี้ได้มีกระบองเพชรที่เป็นไฟเบอร์ช่วยเรื่องของการขับถ่ายเพิ่มกากใยนะแล้วสารสกัดที่เป็นพระเอกของในนี้เลยก็คือ
ค่ะ
เพชรสังฆาต
หืม
และอัคคีทวารพี่รู้ว่ามันเป็นแบบตำรับโบราณโบราณอะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
จริงๆมันมีมานานแล้วล่ะแต่ว่าเนี่ยเขาเอามาใส่ในตัวนี้ด้วยก็คือพระเอกเลยตัวนี้จะช่วยทำให้เลือดระบบเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นอะไรที่มันเป็นแบบงอกเงือกออกมาบวมๆเนี่ยมันก็จะแบบว่าค่อยๆหายไปเล็กลงนะและที่สำคัญเป็นธรรมชาติล้วนผู้เลยก็กล้าลอง
ค่ะ อ๋อ ทานยังไงอะคะคืออย่างสมมติอะเป็นแล้วสมมติว่าคนนึงเริ่มเป็นแล้วจะกินยังไงคะ
ก่อนอาหารเช้ากับเย็นก่อนอาหาร15นาที
อืม
อ๋อ
เช้าเย็นแค่นั้น
ก่อนอาหาร15นาที
2 เม็ดแค่นั้นใช่ค่ะ
2 เม็ดนะก็เท่ากับวันละ4เม็ด
ถูกต้องเช้าเย็น
เอาอย่างนี้ บอกผู้ชมนะว่าถ้าคุณเขินอายอยู่ไม่ว่ากันนะครับคนไทยส่วนใหญ่จะรู้สึกแบบนี้แต่จดเบอร์นี้ไว้วันนี้ชมพู่โปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วย
ใช่ค่ะเอาบอกโปรก่อนละกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีนึงนะเบอร์นี้นะ02 852 3636 ค่ะย้ำนะ02 852 3636 หรือว่า LINE ก็ได้ค่ะถนัด LINE นะ LINE แอดนะคะมามาช็อปนะคะหรือว่าง่ายกว่านั้นสแกน QR Code หน้าจอถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้ง่ายสุดเลยนะเพราะโปรโมชั่นวันนี้คุ้มสุดๆริชชี่พิมพยานะปกติกระปุกละ490ซึ่งคุณจะได้กระปุกเดียวแต่วันนี้ชมพู่ขอมาให้4กระปุก
อืม
จ่ายเพียง990เท่านั้นเองแล้วมีของแถมให้อีกตัวนี้เป็นสเปรย์ที่ฉีดภายนอกเวลาฉีดแล้วจะรู้สึกเย็นๆสบายๆนะคะแถมอีก1ขวดตัวนี้ที่แถมไปอีก490เท่ากับวันนี้ถ้าไปซื้อข้างนอกซื้อออนไลน์อะไรอย่างนี้นะต้องจ่าย
อืม
2,450 แต่ตอนนี้ในคุยแซ่บโชว์จ่ายเพียง
อืม
990 บาท เท่านั้นคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนแต่ต้องรีบโทรนะเพราะว่าให้แค่ลืมถามทีมงานให้กี่สายเนี่ยให้100สาย100เดียวเองเหรอ028523636
คุ้ม คุ้มมาก
028523636 หรือว่า Line แอดมามาช็อปง่ายกว่านั้นสแกน QR Code ได้เลยเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ทั้งโต๊ะเลย
ตรงหน้าจอที่เห็นกับทั้งโต๊ะที่เห็นได้หมดเลย
ได้หมดเลยยกเว้นดอกกุหลาบแล้ว
โอ้ยคุ้ม
ยกเว้นดอกกุหลาบกับกระเช้าไม่ได้นอกนั้นได้หมดเลย
ก็ไอ้กล่องไม้
เออก็คือจะบอกว่าถ้าจ่ายแบงค์พันอะคือมีทอนอะ
ใช
แล้วคือโรคแบบเนี้ยเอาจริงๆบางคนอายไม่กล้าปรึกษาใครบางทีแค่จะเดินไปอย่างแบบช่วงที่บูมแบบบางทีก็อาจจะมีบ้างเราแบบว่าเข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลา
่ จริง ใช่
เดินไปซื้อยายังอายเลยอะ
เขินและสมัยก่อนต้องกินไงปั้นลูกกงลูกกรกิน
ใช่
เออ
ลำบากอันนี้เป็นแคปซูลทานสบายๆคือจะบอกว่าใครที่เป็นเหมือนชมพู่ที่ถ้าฟังแล้วแบบว่าเดี๋ยวเป็นหายมาไป
ค่ะ
ลองเลยนะเปิดใจวันนี้ไม่ต้องรอให้เป็นแบบขั้นลุกลามไม่ต้องรอให้มันเป็นเยอะเพราะว่าของผู้ยังดีว่ามันอยู่ในช่วงแบบยังเดินเหินทำงานได้นั่งเนื่องยังไม่ได้แบบเจ็บ
อืม
ลองบอก
โอ๊ย ไม่ต้องขนาดนั้นเนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมที่ดีของทุกคนที่รู้สึกว่าฟังแล้วเฮ้ยฉันก็มีเกี่ยวนะครอบครัวฉันก็มีแววจะเป็นนะลอง
ค่ะ
อืม
ดูเพราะวันนี้เนี่ยได้โปรโมชั่นพิเศษมากๆอย่างที่บอกว่าสารสกัดเป็นธรรมชาตินะไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะมีสเตียรอยด์สารเคมีนะเป็นธรรมชาติล้วนๆอ่ะย้ำนะวันนี้โปรโมชั่นสุดๆเลยให้ทั้งโต๊ะแผงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะริชชี่พิมพยาค่ะกระปุกละ490 บาทปกติ 490 ได้กระปุกเดียววันนี้ได้ไป 4 กระปุกด้วยกันนะคะในราคาเพียง 990 บาทและยังมีสเปรย์ที่ไว้ฉีดภายนอกได้อีก 1 ขวดตัวนี้ที่แถมไปสเปรย์เนี่ย 490 สเปรย์เนี่ยฉีดภายนอก ฉีดจะรู้สึกเย็นๆ ไม่แสบนะ เย็นๆ สบายๆสดชื่นนะ
อืม
ผ่อนคลายด้วยแถมไปอีก
อ่ะ พี่ถามอีกทีทั้งหมดนี้คือ990 บาทถูกต้องไหม
4 กระปุกกับ1ขวดสเปรย์990
ทานนี่คือ2เม็ด15 นาทีตอนอาหารเช้า
ก่อนทานค่ะ
เช้ากับเย็นก่อน
ก่อน
อ่า
อาหาร 15 นาที
นะคุณผู้ชมก่อนอาหารเช้า15
ใช่
นาทีอาหารเช้าและอาหารเย็นก็ตกวันละ4เม็ดด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
และทั้งหมดบนโต๊ะนี้990 บาทแค่นั้นเอง
เท่านั้นเองแต่ออนไลน์ที่ขายอยู่ข้างนอกที่ทำโปรโมชั่นนะไม่ได้ราคานี้เฉพาะคุยแซบโชว์เท่านั้นที่ได้ราคานี้นะคะ
อืม
4 กระปุกกับอีก 1 ขวดสเปรย์990 บาทเท่านั้นเองนะเรียกได้ว่าผู้อะเอาเป็นยาแบบติดบ้านไว้เลยตอนนี้มีแบบพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้สึกว่าเขามีวี่แววอะซื้อติดบ้านซื้อไปฝากอันนี้ดีมากเลยนะคะ
ใช่เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยเสริมแต่อาจจะไม่ใช่เป็นยารักษานะ
ไม่ใช่นะ
อืม
แต่เป็นตัวช่วยเสริม
นี่จะบอกว่าจริงๆการออกกำลังกายการทานอาหารได้ครบทั้ง5หมู่การดูแลตัวเองกินน้ำเยอะๆยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะทุกคนนะแต่เนี่ยคือตัวช่วยเสริมไม่ใช่ยารักษาโรคแต่อย่างใดนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้โปรโมชั่นดีมากๆย้ำครั้งสุดท้ายนะเบอร์โทรนะอู้สายแน่นมากทีมงานบอก100อันพอไหมเนี่ย
อืม ค่ะ
028523636 ค่ะ 028523636 หรือว่า Line @mama shop นะง่ายกว่านั้นนะคุณถ่ายรูปหน้าจอสแกน QR Code ที่อยู่มุมน่ะตรงนั้นนะสแกนปุ๊บจะมีโปรโมชั่นเด้งขึ้นมาเลยสนใจสอบถามได้เลยสุดท้ายละ4 กระปุก 990 แถมสเปรย์ไปอีก 1 ขวด จ่ายแค่ 990 แบงค์พันมีทอนลองดูกับริชชี่นะคะ
อืมขอบคุณมากๆเลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อติดบ้านไว้นะเพราะส่วนใหญ่ถ้าคุณลูกเป็นเขาไม่กล้าพูดเจ้าตัวเนี้ยอะไร
คุ้มมากจริงๆ ใช่อุ๊ย หอมหิวอะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ